สารคดีสว่างที่กลางใจ ชุด บั้งไฟพญานาค ตอนที่หนึ่ง
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะ วันออกพรรษาของทุกปีนะคะเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเมื่อใกล้จะถึงวันออกพรรษาแต่ละปีนะคะพี่น้องชาวไทยภาคอีสานแถบลุ่มแม่น้ำโขงโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะคือชาวอีสานที่อยู่ในอำเภอบึงกาฬอำเภอโพนพิสัยและอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายจะรู้สึกใจจดจ่อรอคอยกับปรากฏการณ์พิเศษณบริเวณเหนือลำน้ำโขงเพราะว่าจะมีลูกไฟดวงกลมสวยผุดจากใต้น้ำลอยสูงขึ้นในระดับหนึ่งแล้วก็วูบดับไป ดวงไฟเหล่านี้ชาวบ้านเรียกกันว่าบั้งไฟพญานาค เป็นปรากฏการณ์เกิดขึ้นเป็นปกติทุกปี เมื่อถึงวันออกพรรษาของไทยและวันออกพรรษาของพี่น้องชาวลาวซึ่งจะช้ากว่าไทยหนึ่งวัน รวมแล้วปีหนึ่งมีบั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นสองวันค่ะ ชาวบ้านเชื่อกันว่าพญานาคพ่นบั้งไฟเพื่อเฉลิมฉลองในวันออกพรรษาด้วยความดีอกดีใจ แต่ไม่มีใครทราบสาเหตุเกี่ยวเนื่องกับสิ่งใดเป็นการเฉพาะหรือว่าเป็นกรณีพิเศษ บั้งไฟที่ปรากฏให้เห็นนี้ในแต่ละปีจะมีจำนวนมากน้อยไม่แน่นอน แต่สังเกตได้ว่าจะมีบั้งไฟเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อแสงนวลใยของพระจันทร์ได้ส่องกระทบเหนือผิวลำน้ำโขง เห็นละลอกคลื่นกระพริบพราวตานำมาก่อน จากนั้นต่อมาไม่นานหรืออาจจะอีกหลายชั่วโมงจึงจะเห็นบั้งไฟผุดขึ้นมาเรื่อยๆ ชาวบ้านซึ่งบรรพบุรุษอาศัยอยู่แถบนั้นดั้งเดิมมายาวนานหลายชั่วอายุคนต่างก็ได้รับฟังคำบอกเล่ากล่าวขานต่อๆกันมาแล้วก็ได้เฝ้าดูด้วยตาตัวเองตั้งแต่ยังเป็นเด็กเล็กๆกระทั่งแก่เฒ่าก่อนจะละสังขารจากโลกไปรุ่นแล้วรุ่นเล่า ถึงเรื่องราวความจริงในวันออกพรรษา ท่านได้บอกว่า มีพญานาคมาพ่นบั้งไฟที่ลำน้ำโขงเป็นประจำทุกปีค่ะ
บั้งไฟพญานาคเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก มีหนึ่งเดียวและที่เดียวในโลก เป็นเรื่องจริงที่เหนือธรรมชาติ มีที่เดียวคือที่แม่น้ำโขงเท่านั้น ซึ่งเกิดจากกุศลศรัทธาของพญานาคที่มีต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผลิตสารคดีโดย สมาคมวิทยุโทรทัศน์กล้าตะวัน